แปดสิบแปด Fishing Camp ตกปลาเดินป่ามือสองญี่ปุ่น สวัสดีครับ ตัวนี้เป็นรอก Daiwa Gold Series นะครับผม จี เอส สิบห้า นะครับ ขนาดก็จะประมาณสัก บี จี สิบห้า นะครับ มันเท่ากันเลยนะครับ แต่รุ่นนี้จะเป็นตัวทองนะครับ Gold Series นะครับ จะหายากมากๆนะครับ ในกล่องจะมีรอกนะครับ มีไดอะแกรม แล้วก็มีถุง นะครับผม ตัวนี้นะ ดูกล่องนะฮะ กล่องสวยนะครับ กล่องยังคมอยู่เลยนะครับ นะครับ สภาพนี้บอกเลยว่าหาโคตรยากนะฮะ มาดูตัวรอกกันดีกว่านะครับ แขนจะเป็นแบบอ่า อ่ะแขนจะเป็นแบบแกนนะครับ ก็คือต้องถอดน็อตอีกฝั่งหนึ่งนะครับ เพื่อที่จะเปลี่ยน ถ้าจะเปลี่ยนแขนเป็นซ้ายเป็นขวานะ นะครับผม แล้วก็ตัวนี้นะครับ เอาไว้ปรับแขนนะครับ ดีไซน์มันก็จะเป็นแบบวินเทจวินเทจเก่าๆนะครับเห็นนะครับ ก็ปรับนะครับ ถ้าจะเอาเข้าก็บิดเข้าแบบนี้ได้เลยนะครับ ถ้าจะเอาออกก็ปรับแล้วก็มาหมุนหมุนที่น็อตตัวนี้ นะครับ ตัวนี้เป็นงานแบบเก็บเก่านะครับผม สวยมาก บอกเลยว่าสวยมากนะครับ แล้วก็หายากด้วย นะครับ Made in Japan นะฮะ ขนาดเท่ากันเลยนะครับ กับ บี จี สิบห้า นะครับ ยังไม่ผ่านการใช้งานนะฮะ ยังไม่ผ่านการใช้งานนะครับ หมุนเดินหน้าก็จะเงียบๆแบบนี้นะครับ นะครับ ฟังเสียง นะครับ เปิดหน้ารอก นะครับ รอกนี่ใช้งานได้ปกตินะครับ แต่ว่าสภาพนี้อย่าไปใช้เลยนะ เสียดายนะครับ กด กดเปิด อ่า ถอดสปูลนะครับ กดที่ฝา นะครับ แล้วก็ดึง อึ๊บ โทษที แป๊บหนึ่ง อ่ะ นะครับ ของใหม่ เห็นไหมนะครับ มันก็จะยากนิดนึงนะฮะ ไม่ได้ถอดเลยนะครับผม สวยครับ เนียนเลยฮะ เนียนมากนะครับผม บอกเลยว่าสภาพนี้ไม่ได้เจอง่ายๆ นะฮะ หมุนจะหนืดจระบีนิดหน่อยนะครับ เพราะว่าผมไม่ได้ถอดไม่ได้ล้างนะครับนะ รอกมันมาเดิมๆนะครับ แล้วก็ไม่อยากไปแกะนะครับ เพื่ออะไรนะครับ เพื่อไม่อยากให้หัวน็อตมันเสียนะครับ ถ้าบางคนนี่แกะไม่เป็นนี่ขายแบบหัวน็อตบี้ได้นะฮะ ก็เลยไม่อยากแกะนะครับ รอกมันมาปกติแล้วนะครับ นี่ นะครับ สวยทุกจุด บอกเลยว่าสวยทุกจุดจริงๆครับตัวนี้ คุ้มค่าคุ้มราคาครับ สวยมาก นะฮะ ตำหนินี่แทบไม่มีเลยนะ นะฮะ มันเป็นงานเก็บเก่าจริงๆ ปกติสุดๆนะครับผม พร้อมใช้งานนะฮะ วางโชว์ในตู้ก็สวยนะครับตัวนี้ นะครับ กล่องอุปกรณ์ครบเลย สปูลไม่มีริ้วรอยนะ นะครับ สปูลเนียนๆสวยๆเลยครับผม